วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ปามเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาที่อำเภอพระแสงมาพบเกษตรกร,ร,กรที่ใช้ผิดพันโฟทีนะครับตั้งแต่ปีพศ2560ยันปัจจุบันนี้ปีพศ2564เป็นใครเป็นไม่ได้เลยครับเกษตรกรคูณน่ารักของเรานะครับคุณลุงจี๊ดคุณลุงคอนเทปโสพลคุณลุงครับสวัสดีครับเราดีครับ คุณลุ่งทำปาไมากี่ปีแล้วครับ3 5ปี3-5ปีกูุ่งปลูกปามกี่ไร่นะอ่าลุงตองลุงปลูกปาทั้งหมดร้อยไร่ร้อยไร่ก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปีสี hmm. ่ปีห้าปีจนวกระทั้งไอแปลงที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยมันส hmm. ิบแปดปีคือปาจะาลูกเวียนกัน hmm. เราลูกเวียนกันแรงนี้หมดแปลงน้นมีแปลงนี้หมดแลงน้นม,นม,นนมีมันเวียนกันเราไม่อดทั้งปีแต่มัยก่อนปลูกทีเดียวหมดมเวลามันหมดมันหมดเลย <c oughs> เงินก็หมดทีนี้เอาวิธีใหม่แล้วปลูกปลูกไล่กันเลยนะแต่ละปีแต่ละปีแล,ะปแล้วมันก็โตโตไล่ไล่กันแหเห็นว่าตลอดระยะเวลา30กว่าปีนะที่คุณลุงปลูกปาล์มมาใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้หลายยี่ห้อมามีเซลมีอะไรเข้ามาขายเยอะแยะเลย ลองมาเยอะเลยใช่ไหมฮะทำไมได้เยอะ <laughs> เยอะแล้วเยอะแล้วนังแต่จากใส่ทีละส 10, องร้อหมื่นกลายเป็นทีละแสนก็ไม่ไหวเราก็ต้องคิดหาวิธีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาที่บริษ<อ>ัทต้นทุนร้อยมากสด้วยเหมือนกันความประทับใจของฟคตีที่คุณลุงเคยเล่าให้ฟังว่ามันมันแปลกไปจนดีใจที่เห็นเราเห็นเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้มันมันเป็น<อ>ยังไงครับหลังจากเราฉีดฟอตีนะฉีดครั้งแรกเลยมาถึงละลายน้ำเลยถึงเรมาฉีดฉีดครั้งแรก ไม่เห็นอะไรเลยครั้งที่สองก็จะไม่เห็นอะไรเลยปกติแต่พอครั้งที่สามเราจะเห็นแล้วทางปามทางปามมันจะตรงขึ้นบนนะขึ้นบนฟ้าอะเมื่อห้อยนิดหน่อยแต่หลังจากถี่โพธิ์มันห้อยมันบานมันบานมันดอกไม้อะพอบานมันดอกไม้ไอ้ช่อดอกไอ้ทลายอะไรมันก็มีพื้นที่แบบแทรกออกมาทีนี้ผมแทรกออกมาทลายมันจะใหญ่นะทลายมันจะใหญ่จากปามมันจะออก ดอกคู่ครั้งหนึ่งดอกเมียครั้งหนึ่งคู่ครั้งเมียกันสลับกันด้วยนะแต่หลังจากฉีดโฟร์ทรีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจะฉีดในรอบโพล,ลได้ประสามสี่ชั้นเนี่ยโอ้นี่คือความประทับใจชัดเจนนะครับก็คือทางมันเอ่อทางมันเปิดกว้างขึ้นทางเปิดกว้างขึ้นแสงก็ส่งถึงยอดอแทนที่จะออกคู่เยอะก็ออกเมียเยอะออกเมียเยอะก่อนลุงทำดนติแอบแปลงนี้ยี่สิบเป็นไร่นี่ลุงจะตัดได้ครั้งละาไม่เยอะแล้วนะในหนึ่งปี เมื่อก่อนเรารวมแล้วสามสิบตันต่อปีกลายไปเป็นห้าสิบตันต่อปีอ่าปุ๋ยยาลุงลดไปเยอะไหมครับปีแรกนะปีแรกลุงใช้โควทีลุงก็ใช้ปุ๋ยด้วยนะแต่ว่าใส่ปีละสองครั้งแล,แล้วปีที่สองปีที่สามปีที่สี่นี่ลดเหลือปีละครั้งปีละครั้งหลังจากกี่โควทีนะลุงครับ ลองบอกผู้ชมนิดหนึ่งครับความประทับใจและเชิญชวนให้ค่อยใช้ครับเมื่อเมื่อลองใช้ดูแรกๆจะไม่ติดใจนะครับแต่ว่าหลังจากใช้ไปแล้วเป็นปีปๆเราจะรู้เลยว่าผลผลิตเราเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยฮะทีนะี้เพราะว่าผลผลิตมากขึ้นเราก็อุ้มสมบูรณ์นะไม่อ,อึดอัดเหมือนเมื่อก่อนฮนะตัดทิียงได้เก็บตันเฮ้ยไม่ไหวเหนื่อยแต่พอขึ้นสิบกว่าตันกง เอ,เอาแอบนั่งยิ้มคนเดียวเรื่อยๆไวนะครับวันนี้ทีมงานโพตีต้องขอขอบพระคุณคุณลุงจี๊ดมากครับ,บ,รบสวัสดีครับวันนี้ลาแค่นีค้ครับสวัสดีครับ